เอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ skin ปืน อี โว ใหม่ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หรือว่าลูกซองยาวนั่นเองรอคอยมาตั้งนานนะฮะนี่ครับคือหน้าตาของตู้ อี โว นะผมเห็นคนขิงกันเยอะมากนะครับว่าเก้าเพชรออกเก้าเพชรออกมามาดูผมนะครับว่าจะกี่เพชรนะฮะก่อนอื่นเลยเอาของที่ไม่จำเป็นออกก่อนละกันนะครับผมผมมีแล้วนะสองอันนี้ มาเก้าเพชรแรกนะครับออกไหม อ๋อ <laughs> ไม่ได้ครับต่อไป เรียบร้อยผมว่าอันสุดท้ายแน่นอนดูทรงแล้วนั่นไง เก้าเก้าเพชรไม่ได้ร้อยเก้าเก้าแล้ว มันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับตู้ยูนี้ อือหือ ไม่ได้อะไรเลยเอา <laughs> อันสุดท้ายผมทำใจไว้ละ นี่ไง <laughs> อันสุดท้ายจริงๆนะครับผมโอเคได้มาแล้วนะครับปืนลูกซองยาวเลเวลหนึ่งนะครับตอนนี้นะมันอัปเกรดได้แต่เลเวลหนึ่งมันยังไม่สุดเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดที่หลังแล้วกัน
Okay.
โอ้โหกว่าจะออกเล่นอันสุดท้ายเลยนะฮะ <laughs> คนอื่นนี้ได้ดีจังเลยนะอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับในวันที่แปดพฤษภาคมนะครับวันเดียวเท่านั้นนะเพียงแค่ล็อกอินเนี่ยรับกล่องตัวละครถาวรฟรีไปได้เลยนะครับแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี คูณสามโกคูณสามชิ้นส่วนตัวละครคูณสามนะครับในวันที่แปดพฤษภาคมวันเดียวเท่านั้นนะฮะนี่ไงกล่องตัวละครฟรีนะครับรับเลยปึ๊บ เปิดดูดิเอ้า ทำไมผมไม่ได้ตัวละครวะ หรือว่าผมมีหมดแล้วมันเลยได้นี้ ทุกคนลองไปเปิดดูนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือว่าผมดวงไม่ดีก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ลองไปเปิดดูกันนะครับอย่าลืมนะฮะในวันที่แปดพฤษภาคมเพียงแค่ล็อกอินรับกล่องตัวละครฟรีถาวรไปได้เลยนะครับผมวันเดียวเท่านั้นนะฮะวันเสาร์จะเหงาได้ไงเข้าเกมดิไม่เหงาแน่นอนนะครับ เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ trick scope กระโดดยิงนะครับก็มีเพื่อน เอฟ ซี เนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับจริงๆแล้วเทคนิคนี้ผมเคยแนะนำไปแล้วนะแต่ว่ามันนานแล้วตอนที่เทคนิคออกมาใหม่ๆเลยนะครับตอนนั้นผมก็ยังไม่ค่อยรู้แล้วก็ยังไม่ค่อยช่ำเทคนิคนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมทำติดเกือบ
Okay.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผมได้ scope กระโดดยิงเมื่อไหร่เนี่ยติดแน่นอนนะฮะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ นะฮะทุย <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราก็มาลุยที่หอนาฬิกานะครับเพื่อนเราเพิ่ง mark เราเลยเพิ่งได้โดดนะครับ เขาใส่กันละเราเพิ่งถึงพื้นไป หาปืนก่อนเลยตอนนี้ ไม่มีปืนเลยฮะได้พัดมามาหนึ่งกระบอกเราใส่กันแล้วเพื่อนเราโดนแล้ว โอเคได้สองสองใหม่ไปช่วยเพื่อนก่อน ตรงนี้มีสกาครับทุกคน
Okay.
เอ้า เพื่อนเราล่วง <laughs> อยู่ตรงไหนวะนะ ตรงไหนวะ อ๋อฝั่งนี้ ยังไง อือหือลากไม่ได้นะครับเอาซ้ำ ซ้ำเพื่อนเราเฉยเลยเรียบร้อยนะครับลงไปหนึ่ง เดี๋ยวเราไปซ้ำมันมั่งนะครับทุกคน ช่วยเพื่อนเราไว้ไม่ทัน โอเค แตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังมา ยังไงแสดง อือหือมันลากหัวไม่ขึ้นนะครับมันวิ่งกลับไปก่อน มาลุยเลยแล้วกันนะครับผม เอ้ยเพื่อนเราล้มอีกอุ้ยขวามือ ยิงไม่ได้ฮะแปลงร่างก่อน มาเด้มาเด้มาวัดซีเรียบร้อยนะครับล่วงไปอีกหนึ่งเฮ้ย บนบ้านยิงเราอีกนะครับเมื่อกี้ สามก่อนละกัน เราต้องถอยตั้งหลักแล้ววะทุกคน มันก็ยิงไม่หยุดเลย เขาไม่ได้เรียกหนีนะครับเขาเรียกว่าตั้งหลัก วี เอส นะครับผมศัตรู ไปฮะ มันอยู่บนบ้านนะครับน่าจะมาดักตรงบันไดแล้วแหละ
Okay.
ดันเลยฮะคนอย่างเราไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วเชิญระเบิดก่อนตายก็เล่นใหม่ โยกหลอกไปหนึ่งสเต็ปเอาลั่นลั่นแล้วรีกระสุนด้วย ขึ้นเลยดีเรียบร้อยนะครับล่วงไปหนึ่ง สามก่อนแล้วกันมีเสียงเท้ามาครับท่านผู้ชม นี่ไง เอาเข้าหัวนะเข้าหัวนะ อุ้ย อืมเข้าหัวแล้วนะครับตามมาซ้ำเรียบร้อยนะฮะเกือบแตกเหมือนกันนะครับนี่ได้ละปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับเป็นปืนที่สโคปยิงติดหัวง่ายที่สุดนะครับผมนะจริงๆแล้วเทคนิคสโคปกระโดดยิงเนี่ยใช้ได้ไม่กี่ปืนหรอกมีอยู่ประมาณสามปืนนะครับที่สโคปกระโดดยิงแล้วกระสุนมันตรงมี เอ็กซ์ เอ็ม แปด วี เอส เอส แล้วก็ ยู เอ็ม พี นะครับผมเคยลองแค่
Okay.
วี เอส เอส แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะ ยู เอ็ม พี ยังไม่เคยลองนะครับแต่ว่ามีน้องๆเพื่อนๆเนี่ยเม้นมาว่ามันทำได้แต่มันก็น่าจะทำได้จริงๆนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองนะครับว่างๆก่อนนะถ้าถามว่าปืนอื่นทำได้ไหมปืนสกา เอ เค อะไรเนี่ยมันได้นะทุกคนแต่ว่าโอกาสติดมันน้อยมากๆนะครับเพราะว่าเวลาสโคปกระโดดแล้วยิงเนี่ยกระสุนมันจะสายนะครับปืนพวกนี้นะไม่เหมือนปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด วี เอส ยู เอ็ม พี นะครับที่กระสุนมันตรงนะฮะทำให้เข้าหัวได้ง่ายนะครับผมก็แนะนำแค่สามปืนนี้เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำเทคนิคนี้แต่ถ้าถามว่าทำตอนไหนติดง่ายที่สุดนะครับผมบอกเลยนะว่าตอนที่ศัตรูนะครับกำลังยิงมายิงมาหาเราหรือว่ายิงไปหาเพื่อนเราต่างๆนะครับขอแค่เขายืนนิ่งแล้วก็กำลังยิงอยู่เนี่ยเราแค่กดสโคปกระโดดแล้วยิงเลยนะไม่ต้องรอจังหวะเหมือนตอนที่ผมเคยแนะนำไปตอนที่แล้วนะครับคือตอนที่แล้วเนี่ยเอาไว้ใช้ตอนที่ศัตรูยืนนิ่งนะครับคือเราต้องรอจังหวะให้เป้ามันขึ้นหัวแต่ถ้าศัตรูกำลังยิงอยู่อยู่ในระยะที่พอดีนะครับเราสโคปกระโดดแล้วกดยิงได้เลยนะครับ
Okay. Okay.
อันนี้เนี่ยติดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับลองไปใช้ดูนะ เฮ้ยเรามีรถมาด้านหลังครับท่านผู้ชม กลับหลังหันเลยแบบนี้ นั่นแน่ตุกๆซะด้วย ไปไหนแล้วด้านหน้า อือเจ็บเอ้ยเอ้ยแล้วมันชนใครวะน่ะ มันชนคนทุกคนเอ้าเข้าหัวเข้าหัวแบบงงๆ <laughs> ยิงมั่วๆเข้าหัวได้ไง นี่แน่เรียบร้อยนะครับแตกไปหนึ่งผมว่าน่าจะมีตี้มันอยู่นะแถวนี้ นั่นไงด้านหน้ายิงอยู่ครับเอ้ามันยิงเรานี่หว่าโอ้โห อยู่ตรงไหนวะเรามองไม่เห็นมันอะ อือหือมันก็ยิงเราไม่หยุดเลย นี่ได้สองพวงแล้วฮะเฮ้ยมันต้องไอ้วอลเราจังหวะนี้แหละ มันมองไม่เห็นนะทุกคนยิงไม่ได้ถอยก่อน ไอ้วอลไม่มีนะครับ เมื่อกี้มีด้านขวายิงนะฮะทุกคน น่าจะหลังต้นไม้ ยังไง ยิงสวนไปดิเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมสโคปกระโดดยิงนะครับ ตอนที่ศัตรูยิงเนี่ยคือแบบติดง่ายมากนะฮะ ไปฮะ แตกแล้วครับทุกคน ไม่รู้ว่าตี้เดียวกันหรือเปล่ากับไอตัวด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูของมันหน่อยละกัน มีไอวอลให้เราเปล่า เฮ้ย มีฮะ มีลูกเดียว โอ้โห แต่ก็ยังดี แล้วตัวด้านหน้าไปไหนแล้ววะทุกคน มันไม่เห็นยิงมา มันน่าจะวิ่งเข้าวงไปแล้วหรือเปล่า
Okay.
แต่ก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับ เรามีไอวอลอยู่ลูกเดียวเองนะครับผม มา ตอนนี้เราก็วิ่งเข้าวงดีกว่านะฮะ เหลือ ยี่สิบเอ็ด คนแล้วนะครับ บนแมปเราก็ได้มา หก คิว
Nope.
กระโดดยิงหัวไป หนึ่ง ตัวเองนะครับ เราจะพยายามสาธิตอีกนะครับทุกคนนะ ก็พยายามยิงสวนนะทุกคน ถ้าเกิดว่าศัตรูยิงมาหันไปสวนเลยนะครับ แต่ว่านิ้วเราต้องเร็วนิดนึงนะทุกคนนะ
Okay.
แล้วเพื่อนผมอีกคนนึงมันหายไปไหนวะเนี่ย มันตายแค่สองคนนะครับ เหลือคนนึงมันไม่มาใกล้ผมเลยเนี่ย เหมือนผมมาเล่น ซี หนึ่ง ยังไงก็ไม่รู้นะฮะ อุ๊ยด้านขวา มียิงกันครับผม แถวบ้านโรงเรียนต้องแจมแล้วครับแบบนี้ อยู่ไหน อุ้ยซ้ายมีโขดหินครับ แต่ว่าเราสโคปกระโดดยิงไม่ได้ มันไม่นิ่ง ยิงตอดไปก่อนแล้วกัน อืม มันไอวอลได้ครับ มาดิ สวนมาดิ อู้เพื่อนวิ่งเต็มเลย เอาสวน สวนแบบนี้หัวแตกเรียบร้อยนะครับ เพื่อนมันวิ่งมาแล้วฮะ น่าจะไปชุบกันนะครับ สับยิงไปก่อน อือหือ ได้แค่เจ็บนะครับ ไม่น็อก ไป ดันเลยแล้วกัน เอาระเบิดไปกิน เอาไป เอาไป สองลูก ยังไง เอาไปอีกลูกหนึ่ง เอาไปให้หมดนี่แหละ เอาไปอีก เอาไปอีก เอาโดน โดน ถล่มเลยฮะ เอาวิ่งมาโดน ลูกปืนอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ โอเค ได้ตัวหนึ่งหนีก่อน พวกมันยังเหลืออีกสองนะครับ แล้วก็บ้านโรงเรียนยังยิงกันอยู่นะทุกคน ยังเดือดอยู่ น่าจะหลายตีเลย แต่ว่าเราต้องเอาสองตัวนี้ก่อน เอา วิระเบิดมา ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว มาดิ เอาเข้าหัว เข้าหัว หย่องนะ หย่องนะ ถล่มไอ้วอลเลยฮะท่านผู้ชมฮะ เอาหาย มันไปไหนวะ ผมว่ามันลงบ้านโรงเรียนแล้วแน่เลย เอานั่นไง วิ่งเข้าบ้านโรงเรียนไปแล้วนะครับ ปล่อยมัน เดี๋ยวเราเอาของก่อนแล้วกัน โอ้โห ได้ไอวอลมาสองลูกนะครับ แต่ว่ากระสุน เอ อาร์ ไม่มี เราต้องใช้กระสุนให้คุ้ม มาฮะ เดี๋ยวเราจะหลอกล่อยิงหัวมันนะครับ แต่ว่ามันอยู่ไหน เอานั่นไงวิ่งมาแล้ว โดดยิง อือหือ สองหัวทุกคนเห็นปะ เป็นไงอะตอนมันยิงมานะครับ เรากระโดดยิงไปเนี่ย ยังไงก็โดนนะฮะ ผมบอกแล้ว โอกาสติดแทบจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มาเดี๋ยวเรามาปล้นเสบียงมันหน่อยนะครับ ตอนนี้กระสุน เอ อาร์ เราแทบจะไม่มีละ โอเค พอได้แล้วฮะ ตอนนี้บนแมปเหลือ สิบห้า คนนะครับ เราได้มา เก้า คิว แต่ว่าเพื่อนเราไปไหนวะ ดูหน่อยดิ โอ้โห <laughs> ไปทำอะไรนอกหมอกนะทุกคน อุ๊ยระเบิด ทุกคนเห็นไหม เพื่อนผมไปทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้โห สงสัยน่าจะเป็นสายแบกแต้มนะครับ น่าจะเป็นสายแบกอันดับนะ ไปอยู่นอกหมอกเลย โอ้โหแล้ววงไปอย่างนี้ครับ เราต้องออกไปเล่นด้านนอกแล้ว เพื่อนเราจะเข้ามาช่วยเราไหมเนี่ย วิ่งเห็นแล้วด้านหน้าวิ่งเป็นแถวเลย อือหือมันวิ่งเข้าโรงงานไปได้นะครับ ปล่อยมันก่อน อุ้ยขวา ตรงไหนวะ โอ้โห ไม่โดนเฉย โอ้โห ไม่ใช่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบนี้ เหลือ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วทำไม่ติดเฉยเลย แล้วในโรงงานบวกกันครับ ตัวด้านล่างปล่อยมันก่อน อ่าเราวิ่ง อื้อหือ ไม่โดนหัวนะครับ น่าจะบวกกันในโรงงานฮะ วีด้านหน้าไอวอลเต็มเลย เดี๋ยวนะมันวิ่งเข้าห้องน้ำตัวหนึ่ง เราจะเอาไง นี่ไง ยิงไป วิโอ้โห ข้างนอกก็มี เอาระเบิดปลาก่อนฮะ เอาไป ตัวด้านนอกมันก็ตุ๋ยเราจังเลยเนี่ย อื้อหือ พันยาแป๊บ พันไม่ได้ฮะท่านผู้ชมฮะ เหมือนจะมีตัววิ่งมาแล้ว ยิงไปก่อนล่วงหนึ่งแปลงร่างก่อนฮะ อืมเรียบร้อย ไอวอไอวอไม่ติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น บอกผมเนี่ยใจเย็น มาดิ เรียบร้อยนะครับ หมดไป สามคิวอะหมดตี้ไปดิ เหลือในนี่อีกตัวหนึ่งฮะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเรายิงไอวอนะครับถล่มไอวอแล้วก็ระเบิดยัดลงไป ไม่รอดแน่นอนผมบอกเลย เอาไปกินเรียบร้อยนะครับ ยังไง บึ้ม เอ้า เฮ้ย มันรอดได้ไงวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสายมาอีก ไอวอไม่มี มีแต่โจเซฟตอนนี้ช่วยด้วย วิ่งมาแบบนี้ เอ้า ติดไอวอใจเย็นใจเย็น บอกตัวผมนี่แหละใจเย็น ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว กระทะช่วยด้วย ติดกระทะนิดเดียว เอ้า มันตั้งไอวอได้อีก เอาวิ่งมา วิ่งมาแบบนี้เรียบร้อย อุ้ย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมล้นหมดละ โอ้โห ยิงไม่โดนอีก โอ้โห กะสองเม็ดตายเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ดอกแรกวืด เอาเพื่อนเอา เพื่อนเราเข้ามาตั้งเต็มไรวะ <laughs> เอาเพื่อน สู้มันเพื่อน โอ้โห เรียบร้อย <laughs> ตาย เพื่อนเราอุตส่าห์เข้ามาช่วยนะครับวงสุดท้ายแล้วนะ โอ้ เราสู้ไม่ได้อะทุกคน ผมพลาดด้วยแหละ ผมโดนแบบ เลือดไม่ เลือดไม่มีไง โดนทีเดียวก็ตายแล้วอะ แต่ก็ได้มา สิบสาม คิวนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะ แรง Diamond สองนะครับ ก็ถือว่าเป็นแรงที่ตึงอยู่นะฮะ โอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับคนที่กำลังหัดสเต็ปนี้อยู่หรือว่าฝึกสโคปกระโดดยิงอยู่นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย